ฮัลโหลวันนี้ก็กลับมาพบกับTAN WEAR TO WORK STYLE อีกแล้วนะคะ ก็วันนี้แตนจะขอมาทำคลิป Style with me นะคะแตนจะมาสไตล์นะคะ เสื้อผ้าเนี่ยที่แตนเลือกมาไม่ว่าจะเป็นลุคหวานๆลุคเท่ๆเป็นทางการใส่ไปเที่ยวแต่รู้สึกว่าเสื้อผ้าของเราเนี่ยบางทีเราซื้อมานะคะ จริงๆเราสามารถใส่ไปได้แบบหลายๆโอกาส เราแค่เพิ่ม accessory หรือว่าเลือกชิ้นนั้นมา match กับชิ้นนี้ก็สามารถทำให้เราเนี่ยแต่งตัวได้แบบเป็นหลายๆลุคชิ้นเดียวก็คือสามารถใส่ได้หลายโอกาส แต่งตัวได้หลายสไตล์มากๆเลยนะคะ วันนี้ชิ้นที่แตนเลือกมานะคะ ก็คือเลือกมาจากเว็บไซต์ของ SHEIN แล้วแตนก็มีโค้ดส่วนลดมาให้ด้วยนะคะ Wear to Work แล้วก็ 15 ก็จะรับส่วนลดไปเลย 15% ค่ะ เดี๋ยวแตนจะใส่รายละเอียดทุกอย่างไว้ให้ใน description box นะคะ ก็ช็อปกันก็ช็อปอย่างมีสตินะคะ แล้วก็เสื้อผ้าชิ้นไหนที่เพื่อนๆมีอยู่แล้ว เพื่อนๆไปเอาชิ้นนั้นมาแล้วก็มาสไตล์ให้ดู จริงๆ คลิปนี้แตนก็ตั้งใจว่าก็คือแบบชิ้นไหนที่เพื่อนๆมีอยู่แล้ว ก็เอามาใส่เอามา match ชิ้นนู้นชิ้นนี้บางทีเฮ้ยเสื้อตัวนี้มันดูหวานมากเลย มันต้องใส่หวานๆตลอดจริงๆคือมันไม่ใช่ มันสามารถเอามาทำให้ดูเป็นทางการมากยิ่งขึ้น ชุดที่แบบเฮ้ยฉันใส่ไปทะเลแล้วฉันจะมาใส่ออกงานได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยแตนจะมา match ให้ดูนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยแค่เสื้อผ้าชิ้นเดียวบางทีแต่งได้แบบ 3-4 ลุคเลย โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ ขอเริ่มจากเสื้อเกาะอกตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นเกาะอกที่เป็นผ้านิตแล้วก็มันจะเป็นลายแบบขาวดำแตนชอบที่มันมีความเป็นลายๆ เวลาใส่ขึ้นมาแล้วมันดูแบบดูมีอะไร แต่ด้วยความที่มันเป็นเกาะอกอะเนาะ มันก็จะดูแบบมีความแอบเซ็กซี่นิดนึง วิธีการลดทอนความเซ็กซี่นะคะ ก็คือเลือกชิ้นที่ดูแบบแมนๆ เท่ๆ เข้าไป อย่างกางเกงตัวนี้แต่เลือกเป็นแบบกางเกงยีนทรง Bermuda short เนี่ยมาใส่ เพื่อให้มันดูแบบเท่มากยิ่งขึ้น ดูสบายมากยิ่งขึ้น แม้เราจะใส่เกาะอก แต่พอใส่เป็นกางเกงอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็ดูแบบชิลๆดูไม่ได้แบบเต็มมาก แต่ถ้าเกิดจะออกงานจริงๆเนี่ยแนะนำเลยใส่เป็นแบบกางเกงขาม้า สีดำกางเกงขากระบอกใหญ่สีขาวอะไรเงี้ยก็คือสามารถใส่ไปออกงานได้เลย นี่นะคะ นอกจากกางเกงยีนที่เราใส่ไปเมื่อกี้นี้ เราเปลี่ยนมาลองใส่เป็นกางเกงที่มันเป็นแนวแบบขาม้า ดูแบบเป็นทางการมากยิ่งขึ้น อันนี้คือมันจะทำให้ลุคของเราเนี่ยดูแซ่บมากยิ่งขึ้น ดูมีความแบบเปรี้ยวมากยิ่งขึ้น เป็นทางการมากยิ่งขึ้น แล้วก็ใส่รองเท้าส้นสูงหัวแหลมหน่อยอะไรเงี้ยมันทำให้เราดูตัวสูงขึ้นด้วย แล้วก็เสื้อเกาะอกตัวนี้นะคะสำหรับบราที่ใส่อันเนี้ยตันว่าอาจจะใส่ชุดชั้นในเกาะอกไม่ได้นะ เพราะว่ามันอาจจะดันหน้าอกเยอะเกินไป หรือชุดชั้นในมันอาจจะโผล่ออกมาได้ อันนี้แต่แนะนำอาจจะใส่เป็นที่แปะจุก หรือว่าจะใส่เป็นฟองน้ำที่เป็นแบบฟองน้ำแปะหน้าอกอะค่ะ ก็คือพอดี มากๆเลย หรือว่าถ้าเกิดใครกลัวว่าแบบเฮ้ยเดี๋ยวมันจะไหลหลุดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะหาแฟชั่นเทปนะคะมาแปะตรงขอบแล้วก็มันจะได้อยู่กับตรงหน้าอกของเรานะคะเพื่อความแบบสีเขียวมากยิ่งขึ้น สำหรับลุคนี้นะคะในกรณีที่เราแต่งตัวแบบอยู่บ้านมากเลยนะคะอันนี้เป็นเสื้อยืดกางเกงขาสั้นความน่ารักคือแต่รู้สึกว่ามันมีแบบปักอันนี้เป็นปักเลยนะคะไม่ได้เป็นสกรีนเนาะอันนี้แล้วกางเกงคือใส่สบายมากสำหรับลุคนี้นะคะที่แบบอยู่บ้านมากๆแล้วอยู่ดีๆเพื่อนโทรบอกว่าแก ไปคาเฟ่กันคาเฟ่อยู่ใกล้ๆบ้านแกเลยแต่ว่าเราขี้เกียจเปลี่ยนเสื้อผ้ามากแต่ว่าด้วยความที่เสื้อยืดของเราเนี่ยลายน่ารักอยู่แล้วนะคะง่ายๆเลยนะคะเพื่อนๆหาเสื้อเบลเซอร์คลุมใส่ไปเลยจ้าจากรองเท้าแตะเปลี่ยนใส่เป็นรองเท้าผ้าใบนะคะมันจะทำให้ลุคของเราเนี่ยดูแบบเต็มมากยิ่งขึ้นใส่ถุงเท้าสูงหน่อยอะไรอย่างนี้จริงๆอ่ะก็คือจะใส่รองเท้าคู่นี้ไปก็ได้แต่รู้สึกว่าถ้าอยากให้ลุคเราดูเต็มแล้วก็ดูแบบมีความ sporty ขึ้นมาอะไรเงี้ยถ้าใส่รองเท้าผ้าใบอ่ะแต่ว่ามันจะเต็มมากขึ้นยิ่งกว่าถือกระเป๋าใบหนึ่งเก๋ๆเอาไว้ถ่ายรูป สำหรับสายหวานนะคะอันนี้เป็นชุดเดรสที่เป็นผ้าเหมือนเป็นผ้าแบบลูกไม้ที่เป็นแบบ เป็นอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นไหล่เดี่ยวนะคะส่วนตัวนะคะสำหรับพวกมินิเดรสอย่างเงี้ยสำหรับคนตัวเล็กหรือว่าคนที่ตัวเตี้ยวิธีเลือกมินิเดรสให้ใส่ขึ้นมาแล้วเราดูไม่เตี้ยไม่ตันดูแล้วแบบไม่เด็กเกินไปเราจะต้องเลือกที่กระโปรงเนี่ยความยาวมันอยู่เหนือเข่านิดนึงแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คืออาจจะเลือกรองเท้าที่แบบมีส้นนิดนึงแต่ว่าไม่ต้องเยอะมากก็ได้ค่ะคือมีส้นให้มันดูแบบว่าเราเป็นผู้หญิงเราเป็นผู้ใหญ่ใส่ส้นสูงอ่ะไม่ได้ดูแบบเป็นเด็กเกินไปด้วยลุคที่หวานๆแบบนี้แต่ก็เลยเลือกถือกระเป๋าใบนี้นะคะอันนี้มันเป็นกระเป๋าลูกปัดน่ารักมากๆนะคะแต่ว่าใบเนี้ยมันมีรูหมดเลยอะดูดิคือมันไม่สามารถที่จะใส่ลิปสติกได้เพราะว่าลิปสติกก็คือจะหล่นดูตามรูข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ <laughs> แต่ว่ามันน่ารักมากๆนะคะด้วยโทนสีแล้วก็ตัวลูกปัดที่เขาร้อยมาแต่รู้สึกว่ามันก็ค่อนข้างแข็งแรงนะแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเฮ้ยมันจะดูแบบโป๊ไปหรือเปล่าหรือว่าถ้าฉันใส่ชุดนี้เข้าห้างมันจะหนาวเกินไปแต่แนะนำให้หาแบบพวก blazer แต่รู้สึกว่า blazer ตัวนี้มันเป็นทรงที่ oversize แต่ว่าไม่ได้ oversize มากขนาดนั้นมันยังคงมีความเป็นแบบเป็นทรงที่เป็นผู้หญิงยังเป็นทรงที่แบบว่าไม่ได้ดูโคร่งไม่ได้ดูใหญ่เกินเนี่ยสมมติแบบหาเข็มขัดมาคาดนะคะให้มันดูเป็นเหมือนแบบว่าข้างในเป็นชุดเดรสสีขาวใช่ป่ะแล้วก็ใส่เป็นเหมือนชุดนี้ข้างนอกอะไรเงี้ยไม่ได้เอาเข็มขัดมาสมมติที่ออฟฟิศใครนะคะที่สามารถใส่กระโปรงที่มีความแบบเหนือเข่าได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าชุดนี้มันก็ยังคงพอได้นะ สำหรับลุคนี้นะคะ อันนี้เป็นเสื้อไหมพรม เป็นเสื้อไหมพรมที่มีกระดุม จริงๆเนี่ย styling นะคะ คือแบบว่าใส่เหมือนแบบเป็นเสื้อเชิ้ตข้างใน แล้วก็ใส่กับกางเกงยีนอะไรอย่างเงี้ย แต่รู้สึกว่าช่วงนี้ใกล้จะหน้าหนาวแล้ว เสื้อไหมพรมที่เป็นแนวแบบว่าแขนกุดมันใส่ที่บ้านเราได้ แต่ว่ามันดูน่ารักดี แล้วก็ลายตัวนี้ก็คือค่อนข้างมีความแบบว่าใกล้ๆจะคริสต์มาสนิดนึง อันนี้ตันก็เลยเลือกใส่กับแบบหมวกสีแดง ใส่กับกางเกงยีนนะคะ แล้วก็ใส่กับรองเท้าคู่นี้ แล้วก็ในความที่ดูหนาวๆเนี่ยใส่กับรองเท้าคู่นี้ก็คือแบบดีมากเลย มีความเข้ากับชุดมาก โอเค แล้วก็สำหรับเสื้อตัวนี้นะคะ ถ้าอยากให้ดูแบบว่าสนุกสนานมากยิ่งขึ้นนะ วันนั้นตั้นใส่กับกางเกงลายสก๊อตสีชมพู แต่รู้สึกว่าพอใส่กับลายสก๊อตขึ้นมา มันเป็นลุคที่แบบมีสีสันขึ้นมาเลย มีความ festive อะแต่ว่าลุคอย่างเงี้ยเราสามารถใส่ไปเดินห้างอะไรได้ แล้วก็ดูน่ารักดี แล้วก็เราหาสร้อยมุกใส่นิดนึงนะคะ เวลาเราใส่สร้อยมุกมันจะทำให้ลุคของเราเนี่ยมันดูเต็มมากยิ่งขึ้น ในการใส่ accessory เข้าไปเนี่ยมันก็ทำให้ลุคของเราดูแบบตั้งใจแต่งตัวมากยิ่งขึ้น ชอบจริงๆชอบชุดนี้มากเลยแบบลายเสื้อแล้วก็กางเกง ก็รองเท้าด้วย สำหรับเดรสสุด cute อันนี้นะคะอันนี้น่ารักมาก คือชอบลายจุดแล้วก็ชอบตรงแบบตรงปกตรงเนี้ยมันน่ารักมากเลยอะชุดมีความแบบว่าสาวน้อยเป็นแบบชุดแบบดูมีความเป็นเด็กๆนะคะสำหรับชุดนี้จริงๆก็คือไม่ต้องทำอะไรให้มันดูเป็นผู้ใหญ่เลย เพราะว่ามันเป็นชุดที่ใส่แบบแล้วมันจะมีความเด็กๆอยู่แล้ว แต่รู้สึกว่ามันเป็นชุดที่เหมาะกับการเป็น costume แบบฮาโลวีนหรืออะไรอย่างนี้มากๆเลย ลายจุดกับคาดผมแดงมันใช่เลยอะ ดูดิ ในความ cute นั้นใส่สร้อยมุกหน่อย น่ารักมาก ตัวนี้ที่แตนเลือกมานี้น่าจะเป็นไซส์เล็กสุดเลยนะคะ เพราะว่าแตนต้องการให้มันค่อนข้างแบบสั้นแล้วก็เข้ารูป ชุดนี้ก็คือไม่ได้เป็นยางยืดอะไรเลยนะคะ ข้างหลังเป็นซิป เพราะฉะนั้นเวลาเลือกอาจจะต้องเลือกไซส์ให้พอดีนิดนึง ความยาวคือพอดีมากๆ สะพายกระเป๋า เป็นแบบโทนเนี่ย ลายจุดกับสีแดงมันเป็นอะไรที่แบบ เข้ากันมากๆเลยอะน่ารักมาก หรือไม่ดีกว่าฉันอยากแบบสาวน้อยเหมือนแบบอังกฤษอังกฤษนิดนึงก็ใส่หมวกประมาณนี้ก็ได้ น่ารัก สมมติใครแบบมีไปเที่ยวแบบเขาใหญ่ถ่ายรูปกับที่เที่ยวสวยๆอะไรประมาณอย่างเงี้ยที่เป็นแนวแบบฝรั่งฝรั่งหน่อยแต่ว่าชุดนี้ค่อนข้างเข้าเลยนะคะ ตรงนี้แบบน่ารักมากเลย สำหรับลุคนี้นะคะ อันนี้คือเป็นชุดจัมสูทเป็นแบบชุดเดียวจบเลย ก็ค่อนข้างมีความแบบใส่ง่ายๆ แต่รู้สึกว่าเป็นชุดที่เหมาะกับใส่ไปเที่ยวต่างจังหวัดเลย ก็ใส่หมวกสาน เข้ากับชุดมากๆ ไปเที่ยวได้เลยหากระเป๋าสานๆหนึ่งใบ ในการใส่ชุดนี้นะคะ ให้ดูแบบว่ามีทรงแล้วก็ดูแบบตัวไม่ยาวเกินไปอะพวกชุดจัมป์สูทอย่างเงี้ย คือตัวกางเกงเนี่ยเหมือนสะโพกมันจะตกลงมาตรงนี้ใช่ป่ะคะ เวลาใส่อย่างเงี้ยให้ดึงขึ้นมา แล้วก็พยายามทำให้ตรงเอวของมันมาอยู่ที่เอวของเรา ถ้าจะเลือกจัมป์สูทให้สวยอะ่ะคือตรงส่วนเอวของจัมป์สูทอ่ะก็จะต้องอยู่ตรงเอวของเราไม่ว่าจะเป็นจัมป์สูทสั้นจัมป์สูทยาวเลยแล้วมันจะออกมาทรงสวย มันเหมือนเราเอาเสื้อเข้าไปในกางเกงอ่ะแล้วเหมือนกางเกงเนี่ยก็คือเป็นเหมือนแบบกางเกงเอวสูงอะไรประมาณนี้นะคะ คือมันมีความชิลๆเนื้อผ้าค่อนข้างแบบใส่สบายนะผ้าแบบไม่คันด้วยนะคะ เป็นผ้าเหมือนลินินแต่แบบลินินนิ่มๆอ่ะคือหมวกแบบนี้แต่รู้สึกว่าควรจะซื้อติดบ้านเอาไว้เลย เพราะว่ามันใส่ได้หลาย ๆ งานจริง ๆ นะ เราใส่แค่แบบเสื้อกล้ามกางเกงขาสั้น เราใส่หมวกนี้มาก็น่ารัก เราถ่ายกันจนมืดเลยนะคะ ตอนนี้ขออนุญาตย้ายมาอยู่ห้องนี้แทนนะ นี่ก็คือเป็นเสื้อคล้องคอ แล้วก็เป็นเสื้อกล้ามด้วยสำหรับแตนแตนรู้สึกว่าไอ้ตรงเสื้อกล้ามอันเนี้ยมันแอบล้างไปหน่อย เราสามารถเก็บ เข้าไป อันนี้ก็คือเป็นผ้านิดเหมือนกันนะคะ แล้วก็เป็นลายแบบอย่างเงี้ย แล้วก็ข้างหลังมันจะเป็นแบบแบบนี้ ใส่กับแบบพวกกางเกงคล้ายๆแบบเนี้ย ให้มันดูแบบว่าเข้ารูปดูสวยๆไป เป็นเสื้อที่มีความแบบว่าเซ็กซี่เซ็กซี่นิดนึงนะ แต่รู้สึกว่าตรงเนี้ยมันยังดี คือมันไม่ต่ำมาก ชุดอย่างเงี้ยอาจจะดูแบบรู้สึกว่ามันโป๊หรือเปล่าอะไรอย่างงี้นะคะ เราสามารถใส่แบบ blazer คลุมได้นี่ อันนี้เป็น blazer สีขาววิสวยอะสำหรับตัวเสื้อ blazer เนี่ยจริงๆมันจะมีค่อนข้างหลายแบบเนาะที่เป็นแบบมีปกไม่มีปก แต่ตัวนี้คืองานดีมาก ตัวนี้มันจะเป็น blazer ที่ไม่มีปก แล้วก็แต่รู้สึกว่ามันก็ดีแล้วมันไม่ดูไม่ค่อยเยอะเกินไป คือพอใส่เสื้อ blazer ขึ้นมาปุ๊บก็คือดูเต็มขึ้นมาเลย จริง ๆ ตัวเกาะอกตัวแรกเลยที่เราใส่ก็คือสามารถใส่เสื้อ blazer แบบนี้คลุมได้เหมือนกันนะคะสำหรับตัวนี้แตนก็ใส่ชุดชั้นในที่เป็นแบบแปะจุกเหมือนกัน ไม่ต้องการดันอะไรทั้งนั้น เพราะว่าแตนไม่ต้องการให้แบบว่าเห็นร่องอกตรงนี้เยอะ ชอบให้มันแบบดูแบนๆไป สำหรับลุคนี้นะคะ อันนี้คือเป็นกระโปรงผ้าไหมพรม จริงๆอ่ะคือใส่เป็นแบบชุดอย่างนี้ก็ได้ มันก็มีความเป็นแบบสีสันแต่รู้สึกว่าเวลาใส่เกาะอกแล้วก็ข้างล่างผ่าอีกอะไรเงี้ยมันดูโป๊เกินไปนะคะอันนี้คือเอาเสื้อแบบ blazer สีขาวมาคลุมสำหรับเสื้อ blazer สีขาวแบบนี้มันสามารถเอาไป match กับพวกแบบชิ้นสีๆได้ เวลาใส่กระโปรงพวกนี้ค่ะที่มันมีแหวกขึ้นมามันจะทำให้ขาเราดูยาวมากยิ่งขึ้น ใส่ทำงานได้เลย สำหรับชุดสุดท้ายนะคะ ชุดนี้ก็คือมีความแบบแขนปีกอลังการมาก ตัวนี้มันเป็นผ้ายืดนะคะ ทั้งตัวเลย แล้วก็เนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้ คือเวลาใส่เนี่ยมันจะต้องดึงขึ้นมานิดนึงเพราะว่ามันเป็นเสื้อแขนปีกอย่างเงี้ย แล้วเวลามันแบบมันมีแบบฟองน้ำใหญ่เกินไป แล้วมันห้อยอย่างนี้ วิธีนะ เดี๋ยวตันจะไปเอาเข็มนะคะ เย็บให้ตรงเนี้ยมันเข้ามาอีกนิดนึง แล้วมันจะไม่ตกเกินไป อันนี้คือเราสามารถซ่อมได้นะ คือแบบด้วยความที่มันเป็นย่นๆอยู่แล้วอะเวลาใส่แล้วมันจะไม่ตก แต่ว่ามันจะสวยกว่านะคะ ตัวนี้เวลาใส่ขึ้นมามันจะดูแบบเต็มๆอยู่แล้ว เป็นชุดที่แบบใส่ชุดเดียวได้เลย แล้วก็อาจจะใส่กับแบบสร้อยสีทองอะไรอย่างนี้ ต่างหูทอง ถือกระเป๋าแบบคลัชนิดนึง ใส่กับส้นสูงนะคะ จะทำให้ดูแบบขายาวมาก น่ารักเป็นเหมือนแบบชุดแบบใส่สบายๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าสำหรับเสื้อแบบเนี้ยมันจะไม่สามารถใส่พวก blazer ทับได้ เนื่องจากว่าแขนมันอลังการมากๆ แต่ว่าแค่นี้คือด้วยตัวแขนมันก็น่ารักแล้ว แล้วก็แบบตรงกระโปรง แต่ว่าตัวนี้แต่รู้สึกว่ามันหลวมไปหน่อย นี่แตนสั่งมา XS แล้วนะ ด้วยความที่มันเป็นผ้ายืดนะคะ อาจจะต้องไปแบบว่าเย็บเข้าเองนิดนึง ไม่งั้นมันจะแบบมันจะหล่น แต่ว่าผ้ามันใส่สบายนะคะ เป็นแบบผ้ายืด แล้วแต่ว่าเขาทำตรงแขนตรงนี้มาแบบว่าน่ารักดี แล้วก็เป็นโทนสีน้ำตาลที่แบบไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ด้วยความที่มันเป็นเรียบๆใช่ป่ะ แล้วก็หาสร้อยแบบเรียบๆใส่อะไรเงี้ยก็ได้ ในความฮิตนะคะของโลเฟอร์ chunky แบบนี้ ตัวนี้จะเป็นหนังแบบออกหนังแก้วนิดนึง แล้วก็มีเป็นอะไหล่สีทองนะคะ ตรงส้นตัวนี้ก็คือจะมีความใหญ่ๆนิดนึงสำหรับลุคนี้คือจริงๆอะใส่กับแบบพวกเสื้อ blazer แล้วก็กางเกงยีนขาสั้นใส่เสื้อ blazer แบบ oversize นิดนึง แล้วก็ใส่กับรองเท้าคู่นี้ก็คือจะเก๋มาก แต่สำหรับลุคนี้ตันแอบไปเห็น inspiration มานะคะ จากแบบว่าคนเกาหลีอะไรอย่างนี้ ก็คือเขาจะใส่เป็นเสื้อแล้วก็เป็นเหมือนแบบกระโปรง อันนี้เป็นกระโปรงผ้าไหมพรม แล้วก็เราจะใส่รองเท้าคู่นี้กับถุงเท้าสูงๆ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นอย่างไร ก็คือมีความเหมือนแบบเด็กนักเรียนชินจูกุ อันนี้ก็คือเป็นเหมือนแบบใส่เสื้อยืดธรรมดา เดี๋ยวนี้คือตันชอบใส่เสื้อยืดแล้วก็ใส่แบบกระโปรงผ้าไหมพรมอะไรเงี้ย จริงๆกระโปรงตัวนี้แอบเหมือนแบบเป็นเกาะอกก็ได้เลย อันนี้คืออยากลองเฉยๆนะคะว่าซื้อมาแล้วมันจะแบบมันจะใส่เป็นยังไง มันจะโอเคไหม มันจะแบบใช้ได้หรือเปล่า และนี่ก็เป็น Style with me กับแตนนะคะ ก็เป็นเทคนิคไอเดียเล็กๆ น้อยๆนะคะ เป็น trick ในการแต่งตัวที่ทำให้เราเนี่ยแต่งตัวออกมาได้ดูสวยขึ้น มั่นใจมากยิ่งขึ้น secure มากยิ่งขึ้น เราสามารถไปหาเสื้อผ้าที่เรามีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ลองเอามาแต่งกันดูเนาะแต่ว่า FASHION ไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกนะคะ แค่แบบเราต้องลองแล้วเราจะรู้ว่ามันใช่หรือเปล่า คลิปนี้หวังว่าเพื่อนๆจะได้ไอเดียนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไอเดียไปเอาเสื้อผ้าที่เพื่อนๆมีอยู่แล้วมาแต่งกันอยู่ หรือว่า ชอบชิ้นไหนอะไรอย่างนี้ก็สามารถลองไปดูใน description box ได้นะคะแตนมีโค้ดให้ด้วย where to work แล้วก็ 15 นะคะ ก็จะได้รับส่วนลดไปเลย 15%ก็เดี๋ยวเจอกันครั้งหน้าแตนจะมากับ Style with me อะไรไปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย